ช่วงรู้สู้โรควันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องน่ารู้นะครับเบอร์รี่ไทยกับการชะลอวัยนะครับแน่นอนพอพูดถึงเรื่องของการชะลอวัยคนส่วนใหญ่ไม่อยากแก่ไม่อยากเหี่ยวไม่อยากหย่อนไม่อยากยานนะครับแต่การชะลอวัยที่ดีนั้นนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ดูแลแต่ภายนอกเนาะเพราะคนส่วนใหญ่ว่าเอ้ยทำอย่างไรไม่ให้เหี่ยวย่นหย่อนยานนะครับ แต่การชะลอวัยที่ดีต้องดูแลภายในด้วยครับภายในก็คือเซลล์ของเรานี่แหละครับให้มันแข็งแรงดีนะครับเพื่อเราจะชะลอโรคเรื้อรังทั้งหลายแหล่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป้าหมายสำคัญของคนส่วนใหญ่เลยเนี่ยอยากที่จะ ทำอย่างไรนะครับให้เราสุขภาพดีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพแน่นอนเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับกินอยู่หลับนอนออกกำลังกายมันมีผลโดยตรงอยู่แล้วกับสุขภาพร่างกายว่าเราสามารถชะลอวัยชะลอโรคได้ไหมนะครับทีนี้ว่าทำไมเราถึงแก่นะครับสาเหตุสำคัญหรือทฤษฎีสำคัญอันนึงเป็นทฤษฎี ต้นๆเลยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของอนุมูลอิสระครับพูดง่ายๆว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราแก่ครับ มันเป็นตัวที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อม แก่แล้วก็ตายกลายพันธุ์ทำให้เกิดโรคมะเร็งทำให้เกิดโรคเรื้อรังก็เจ้าอนุมูลอิสระนี่แหละครับซึ่งมันเกิดขึ้นทุกลมหายใจครับทุกลมหายใจของเราที่มีกระบวนการผลิตพลังงานการเผาผลาญทั้งหลายแหล่จากการกินอาหารนะครับอาหารการกินหรือเมตาบอลิซึมของร่างกายเนี่ยแหละครับมันผลิตอนุมูลอิสระทำให้เราแก่ นะครับทำให้เกิดริ้วรอยต่างๆทำให้เซลล์เสื่อมทำให้เกิดโรคเรื้อรังนอกจากนี้นะครับมลภาวะทั้งหลายแหล่ที่เราเจอแสงแดดเราเจอ PM 2.5 นะครับฝุ่นควันนะหรือบางทีคน สูบบุหรี่นะเราหายใจเข้าไปมันก็มีผลครับทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะเพราะฉะนั้นอาหารที่เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระมันก็ช่วยในการชะลอวัยชะลอโรคได้ซึ่งโหแน่นอนพืชผักผลไม้มีเยอะมากครับแต่หนึ่งในพืชผักผลไม้ที่สำคัญเลยแล้วมี สารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant สูงนะครับก็คือพวกเบอร์รี่ครับเบอร์รี่พอกล่าวถึงเบอร์รี่นะครับมันก็เป็นแหล่งของวิตามินซีเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระในพืชผักตระกูลเบอร์รี่นะครับก็คือแอนโทไซยานินที่มีสีม่วงสีแดงนะครับที่เราเห็นสีม่วงสีแดงทั้งหลายแหล่ คนส่วนใหญ่พอพูดถึงเบอร์รี่ก็จะนึกถึงแต่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่นะครับก็คือนึกถึงแต่เบอร์รี่นอกซึ่งพวกนั้นนะครับราคาแพงมากโดยเฉพาะเชอร์รี่แล้วเบอร์รี่ไทย นะครับก็ไม่แพ้ ชาติใดในโลกนะครับก็คือไม่แพ้ของเบอร์รี่ฝรั่งนะครับเบอร์รี่ไทยเนี่ยมันก็มีสารแอนโทไซยานินอยู่สูงเช่นเดียวกันนี่เบอร์รี่ไทยเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับที่เป็นแหล่งของสารแอนโทไซยานินนะครับเบอร์รี่ไทยก็ไม่ว่าจะเป็นมัลเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่หรือลูกหม่อนครับลูกหม่อนเนี่ยมันมีการศึกษาวิจัยวิเคราะห์ปริมาณสารแอนโทไซยานินนะครับเขาพบว่ามันมีสารแอนโทไซยานินหรือสารต้านอนุมูลอิสระสีม่วงแดงเนี่ยที่อยู่ในลูกหม่อนเนี่ยสูงมากกว่าบลูเบอร์รี่ถึง 2-3 เท่าครับ แล้วเราจะบอกเลยว่าโหมันมีฤทธิ์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยชะลอโรคได้สูง นะครับคือปริมาณของมันเนี่ยแอนโทไซยานินในลูกหม่อนเนี่ยสูงกว่าบลูเบอร์รี่อีกนะครับนอกจากหม่อนแล้วนะครับก็ยังมี ลูกไหนเคยได้ยินไหมครับลูกไหนหาซื้อได้ไม่ยากเลยนะครับทั่วไปเนี่ยมีอยู่ลูกไหนนะครับแล้วก็มะเม่ามะหลอดนะครับมะเกียงนะครับลูกหว้าตะขบนะครับ หรือ ธงเทงฝรั่งนะครับ อันนี้เองเนี่ยมันก็มีสารแอนโทไซยานินอยู่สูงนะครับก็ตระกูลเบอร์รี่นะครับหารับประทานได้ไม่ยากนี่เป็นตัวอย่างเลยที่อาจารย์บอกครับลูกไหน นะครับ มันก็จะมี ลักษณะสีม่วงแดงนะส่วนสีเขียวๆหรือแบบอย่างนี้อันนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับก็ ถ้าเป็นสีม่วงแดงเข้มพวกนี้ก็จะมีกลุ่มของแอนโทไซยานินอยู่สูงนะครับซึ่ง มันช่วยในการชะลอวัยได้เพราะมันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับไอ้เจ้าอนุมูลอิสระอย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามันทำให้เกิดความแก่ภายนอกภายนอกก็คือมันไปทำลายคอลลาเจนนะครับทำลายอีลาสตินทำให้ผิวของเราเนี่ยมันเสื่อมเกิดริ้วรอยนะครับแล้วมันก็จะไปมีผลกระตุ้น เอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้เม็ดสีเราทำงานมากขึ้นนะยูเมลานินมากขึ้นผิวเราก็หมองคล้ำครับ แล้วมันก็ต้องการพวกกลุ่มเนี้ย antioxidant นะครับจากพวกเบอร์รี่นะครับโดยเฉพาะเบอร์รี่ไทยเองนะครับมันก็ช่วยในการที่จะกำจัดอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์เทโลเมียร์คืออะไรมันคือส่วนปลายของโครโมโซมครับ มันจะเป็นตัวบ่งชี้ความชราและอายุไข เหมือนเราจุดเทียนไขเวลาเทียนไขสั้นลง มันก็ใกล้ดับชีวิตเราก็ใกล้มอดครับแล้วปัจจุบันเนี่ยอีกหนึ่งทฤษฎีความชราที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือ การชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ที่ช่วยในการชะลอวัยได้ถ้าเทโลเมียร์หดสั้นเร็วเราก็ตายไวครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของพวกแอนโทไซยานินที่อยู่ในเบอร์รี่ไทยของเราเนี่ยแหละครับไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างที่บอกว่าสามารถที่จะชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์นะครับแล้วก็ช่วยในการชะลอวัยได้นะครับนอกจากเรื่องของฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับฤทธิ์ในการชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ชะลอวัยได้แล้วเนี่ยไอ้เจ้าสารแอนโทไซยานินที่อยู่ในเบอร์รี่ไทยนะครับยังช่วยในการชะลอความเสื่อมของสมองครับผมไม่ใช่แค่ ผู้สูงอายุเท่านั้นสวเท่านั้นในกลุ่มเด็กครับ ก็พบว่ามันสามารถที่จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้และความจำได้นะครับแล้วในกลุ่มของแอนโทไซยานินในเบอร์รี่ไทยอันนี้ส่งเสริมสุขภาพสมองแล้วนะครับถัดมาจากสมองสายตาของเราครับ อย่างที่เราเห็นพวก เบอร์รี่สกัดอะไรทั้งหลายแหละจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกินเป็นสกัดอย่างนั้นก็ได้นะครับถ้าเรา หารับประทานได้ง่ายๆนะครับก็คือจากพวก เบอร์รี่ไทยอย่างที่อาจารย์บอกนะมัลเบอร์รี่ก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์เคยทำวิจัยแค่1ขีดก็ออกฤทธิ์ได้แล้วนะครับเรากินแค่1ขีดเนี่ยนะครับมันก็มีสารแอนโทไซยานินสูงแล้วนะครับมันก็สามารถที่จะออกฤทธิ์ในการชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาครับโดยเฉพาะคนปัจจุบันนะยุคปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยจอประสาทตาเสื่อมมักจะพบในผู้สูงอายุใช่ไหมครับคือมันเสื่อมไปตามวัยแต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้โทรศัพท์เราใช้แท็บเล็ตนะครับพวกนี้มันจะมีรังสีที่เราเรียกว่า blue light หรือแสงสีฟ้าแสงสีน้ำเงินอำนาจทะลุทะลวงสูงมากนะเข้าไปสู่จอประสาทตาเรายิ่งกว่ารังสี UV นะครับอันนี้ก็มีการศึกษาวิจัยว่าสารแอนโทไซยานินเนี่ยที่พบมากในเบอร์รี่ไทยอย่างที่อาจารย์กล่าวไปเนี่ยมันสามารถชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาได้ด้วยนะครับนอกจากเรื่องของดวงตานะครับเราถัดลงมาที่ระบบหัวใจและหลอดเลือด แน่นอน ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหนีไม่พ้น เบาหวานความดันไขมันนะครับสามเกลอเนี้ยสามสิ่งเนี้ยเขาพบว่าสารแอนโทไซยานินนะครับสามารถที่จะช่วยลด ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้คือพูดง่ายว่ามันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ มันสามารถที่จะช่วยลดความดันหรือควบคุมความดันได้มันสามารถลดไขมันในเลือดได้นะครับโดยเฉพาะไขมันที่ไม่ดีที่เราเรียกว่า LDL คอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์แล้วนอกจากระบบหัวใจระบบขับถ่ายก็ดีด้วยนะครับนอกจากนี้เรื่องของภูมิคุ้มกันนะก็มีการศึกษาวิจัยว่ามันช่วยในการกระตุ้นหรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ด้วยโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับที่เราต้องเสริมเกราะภูมิคุ้มกันนะแอนโทไซยานินก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันในการที่จะช่วยบรรเทาอาการนะโรคติดเชื้อทางเดินหายใจทั้งหลายแหล่รวมไปถึง ภายนอกความแก่ภายนอกก็คือผิวพรรณครับ มีการศึกษาวิจัยเลยในสารกลุ่มแอนโทไซยานินจากเบอร์รี่เนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นพวกไฟโบบลาสต์เซลล์ทำให้การผลิตคอลลาเจนผลิตอีลาสตินนะผิวของเราเนี่ยก็จะเรียบเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะครับรวมไปถึงช่วย ป้องกันรังสี UV จากแสงอาทิตย์ทำลายผิวพรรณฝากคุณผู้ชมไว้ว่า หันมาเลือกรับประทานเบอร์รี่ไทยนะครับแน่นอนเราจะชะลอวัยแล้วก็ไกลโรคครับผม